ว้าว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Battle Pass ซีซั่น9มาแล้วจ้า โอ้โห แต่ละอย่างนี่คือแบบ <laughs> มันดูเหมือน WarZ <laughs> เหมือนมากเอ้ย นี่ปืนใหม่อะทุกคนปืนใหม่ เอาเฮ้ย ตัวละครใหม่ใช่ไหมน่า GKS โอ้โห skin แบบ ลาขึ้นเลย <laughs> โคตรสวยเลย โอ้โห เอาว่ะ XPR 50 ว่ะ The Hunt เอาเรื่องฮะ นี่ก็จะเป็นซีซั่น10 นะครับ มีซีซั่นที่มีชื่อว่า The Hunt นะครับ เป็น Battle Pass ซีซั่นนี้นั่นเอง เราก็ไปดูเลยดีกว่านะครับว่าในนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตัวละครที่เข้ามาใหม่อยู่ 4 ตัวหลักๆนะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่าสัมผัสประสบการณ์ล่าสุดที่ดุเดือดไปกับตัวละคร epic เหล่านี้เอาเป็นไง โอ้โหหน้าผู้หญิงคนที่ 3 นี่แบบ โชกโชนเหลือเกินนะไหลไปก็จะเป็นปืนนะครับที่อยู่ใน Battle Pass ซีซั่นนี้นะก็มีหลายกระบอกมากนะที่ดูมาก็จะเป็นอะไรเนี่ย P อะไรนะ <laughs> Sniper นะครับ อันที่ 2 ก็ RPD อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 ก็ดูกันเอาเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันใน Battle Pass ดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเป็นอันดับแรกนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะดูอันที่ผมสนใจดีกว่านะ อย่างแรกหรือตัวละครตัวแรกนะครับก็คือมาร่านะเป็นตัวละครที่แบบว่าเหมือนอยู่แบบในป่าอะไรเงี้ยคือมันต้องป่าอยู่แล้วแหละทีมตอนนี้นะครับ และส่วนสำคัญโอ้โหคือปืนกระบอกนี้ผมแบบชอบ skin มาก คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบ skin ที่มีลายไฟหรือควันด้วยใช่ไหมแต่ว่า skin ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วมันเข้ามาก็คือแบบ skin เก่าๆไว้ทุกคนเก่าแบบดูดิเหมือนมีรากไม้แบบเกี่ยวอยู่ที่สำคัญก็คือแบบมีลา มีฝุ่นอะไรอย่างนี้ผมว่าเท่มากนะครับโดยปืนกระบอกนี้เนี่ยก็มี skin ชื่อว่าไซออนนะครับก็เป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในป่ามากเลยนะ อันนี้ชอบมากนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมเป็นทรามนะครับ Black Widow เป็นตัวแบบ Spider-Man อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเท่มากทุกคนรวมถึงตัวละคร Outrider นะครับตอนนี้ผมก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกตัวเนี้ย <laughs> แล้วนี่ผมสายฟรีก็รับได้นะครับเป็น Operator Skill ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Equalizer นะครับโอ้ถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะแต่น่าจะแบบนี้แหละคือมันเป็นรูปร่างที่แปลกๆนะเหมือนปืน UC ที่มันมี2กระบอกอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับหรืออาจจะเป็นคลิปนี้แหละและต่อไปที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกระเป๋าครับ ผมชอบกระเป๋าที่แบบโอ้โหข้างในมันมีอะไรสำคัญบ้างเนี่ยคือมันจะมีขวานใช่ไหมมีมีดและที่สำคัญมีหมีด้วยคนเก็บหมีไว้ในกระเป๋าเข้าป่าแล้วนะแล้วก็นี่ครับผม RPD อันนี้เป็นลายแบบลายพรานนะครับเท่เหมือนกันแล้วนี่ครับเป็น LK24 นะครับ Blackwood นะเป็นผมว่ามันแปลกๆนะแปลกๆตัวที่ใส่ scope อะครับมันดูแบบว่ายาวๆยื่นๆนะแต่โดยรวมก็เท่อยู่นะครับออกแบบทองๆหน่อยนึงและเลเวล35 ก็ได้ตัวละครชายตัวนี้นะครับชื่อว่ามาการอฟนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบตรงไหนรู้ป่ะคือผมของมันอะเหมือนคนจริงๆมากเว้ยโดยตอนแรกอะผมเห็นตัวละครตัวอื่นอะมันก็ไม่ค่อยใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยทุกคนสังเกตเห็นไหมคือมันจะมีเส้นๆเว้ยแบบ เท่อะผมน่าจะใช้ตัวละครตัวนี้บ่อยเหมือนกันช่วงนี้ และต่อไปเลเวล 40 นะครับ ก็ได้เป็น XPR 50 เป็น sniper ที่ค่อนข้างที่ผมจะไม่ได้ใช้เลยนะ แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าจะลองบ้างนะ ผมก็แปลกใจทำไม GM ถึงเอา skin ปืน XPR 50 มาบ่อยมากนะช่วงนี้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ ถ้าใครลองเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนผมจะได้ลองเล่นดู และนี่ก็เป็น charm อีกแล้วครับ เป็นแบบว่าเหมือนคลิปที่เราเห็นกันบ่อยๆตามร้าน 20 บาทอะไรเงี้ย โอ้โห เยอะมากนะแบบเนี้ย ผมว่าก็เท่เหมือนกันนะ เหมือนของจริงมากๆเลย แล้วนี่ก็เป็นท่า ICU ทำไมต้องเป็น ICU เนี่ย เป็นท่าทางตอนได้ตอนเลเวล 49 เลยนะ ถือว่าไกลเหมือนกัน แล้วมันอะไรเนี่ย หยิบอะไรต้นไม้ ต้นไม้เล็กๆ แล้วก็ส่องไปส่องมา อะไรครับเนี่ย โอเค ต่อไปก็จะเป็นเลเวล 50 เลยละกันนะครับเลเวล 50 นี่ก็จะเป็นสายฟรีก่อนนะ ก็จะได้ SG40 มานะครับ เป็น skin ที่ก็ธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นของสายเติมนะ ก็จะได้ปืนกระบอกใหม่มานะครับ นี่เป็นปืนกระบอกใหม่ด้วย ซึ่งมันจะมีด้ามจับด้ามถือตรงข้างด้วยนะ เหมือนปืนตอนสงครามโลกครั้งที่1อ่ะประมาณนี้เลยนะทุกคน โดยปืนกระบอกนี้นะครับก็มีชื่อว่า Echo นะครับเหมือนกับเสียงก้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน และ skin เนี่ยก็มีชื่อว่า Demon Eye นะครับ โอ้โห เป็นไง <laughs> ผมจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูเนี่ยปืนกระบอกนี้แต่ขอไปแต่งก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนเกมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมเคยเล่นมาเว้ย มันเหมือนใส่หน้ากากแบบนี้แหละ แต่มันก็คล้ายๆโกลดเนาะ แต่ก็เท่ดีครับโดยรวม และตัวนี้ก็จะเป็น background ของเรานั่นเองนะครับ เป็นโอ้ยผมว่าเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนี่เป็นแมงมุมนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีวิบวับวิบวับ คือผมชอบตรงที่มันมีกระพริบกระพริบเว้ย แล้วเวลามันกระพริบอ่ะ คนมันจะเห็นชัดมากนะครับ มันจะสะดุดตามากๆเลย ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นกรอบรูปนะครับ กรอบรูปอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนขาแมงมุมปะอยู่ตรงขอบบนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อันนี้ก็เท่อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดู เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้หรอก ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ Premium Pass มาให้ทุกคนดูนะครับ โดยการซื้อเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น Battle Pass แบบธรรมดานะ แต่ว่าก็เป็นสายเติมนะครับ ก็จะได้รับไอเทมที่เหมาะสำหรับคุณ แล้วก็รางวัลอัดแน่นเต็ม 50 ขั้นนะครับ 4 ตัวละคร 5 พิมพ์เขียวมาใหม่อะไรแบบนี้แหละ ก็จะได้ของที่คล้ายๆกับ Battle Pass แบบพรีเมียมนะครับ ก็จะเสียไปประมาณ 440 นะครับผมนะ และที่สำคัญก็จะ boost XP Battle Pass เพิ่มอีก 25% นะครับ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็น Battle Pass แบบ Plus นะครับ ก็จะคล้ายๆแบบของเดิมเลยนะ ก็จะคล้ายๆอันแรกแหละ แต่ว่ามันจะเพิ่มอัปเกรด Battle Pass ของเราทันที 12 ขั้นนั่นเองนะครับ ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็จะ boost XP Battle Pass 25%นะครับ คล้ายๆกับอันแรกเลย โอเคป่ะ ผมจะซื้ออันนี้เลยละกันนะครับ มันก็ 960 CP เท่านั้นเองนะครับ ไปลองกันเลยดีกว่าครับ ไปฮะ ก็จะได้ของแบบขึ้นมาจนถึงเลเวลอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน 13 ป่ะ ก็ถึงเลเวล 13 นะครับ แล้วที่สำคัญนะทุกคนคือมีหลายคนถามผมมาเยอะมากว่า ถ้าสมมติว่าผมเล่นไปยังไม่ได้เติมเนี่ยจนถึงเลเวล 10 ใช่ไหมแล้วก็มาเติมแบบ Battle Pass Plus อะไรอย่างเงี้ยมันจะบวกเลเวลเพิ่มให้เราไหมคือบวกนะครับ คือบวกจากของเดิมไปเลยนะครับ คือมันจะบวก 13 ขั้นใช่ไหมถ้าสมมติทุกคนอยู่ Battle Pass เลเวล 10 อะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ 23 อะไรอย่างงี้นะครับ ก็อย่างงงกันเด้อโหตอนนี้ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันอ๋อเป็นไง GKS โอ้โหลายแบบ เฟี้ยวมาก โอ้โหอย่างชอบเลยอะไรอีกอะไรอีก อ๋อนี่ก็จะ LK24 ฮะระเบิดอะไรอีกอะไรเนี่ย ICR 1ฮะแล้วก็ตัวละครเนี่ยเอาไรเดอร์ฮะเคหมดแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเลเวล 14 ฮะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก Operator Skill ใหม่กันเลยดีกว่านะครับป่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเอาปืน GKS นะครับแล้วก็ตัวละครใหม่ของเราด้วย แล้วก็จะไปเล่นด่านที่ผมจะมาแนะนำใหม่นะครับคือเป็นด่านที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้เลยนะครับก็จะเป็นด่านที่มีชื่อว่า Terminal 24/7 นะครับ <laughs> ขอเรียกว่า Terminal พอนะครับหรือว่าด่าน Runway นั่นแหละถ้าเรียกง่ายๆนะครับก็จะเป็นด่านที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้เลยทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นด่าน Terminal ให้ทุกคนดู 2 ตาแล้วกันนะครับแล้ว EP หน้าเดี๋ยวเรามาเจาะลึก Operator Skill แล้วก็การแต่งปืน GKS แล้วกันนะครับจะได้แบบเข้าใจแล้วก็ปรับใช้กันได้ในซีซั่นนี้นะครับป่ะไปลองกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยว ลืมตั้งค่าตัวละคร ป่ะงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวละครตัวนี้นะฮะบิราแล้วก็ปืน GKS นะครับป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาโหข้างในแบบเป็นเสียงแบบฮอเครื่องบินอะไรอย่างนี้เลยนะผมแบบว่าคิดว่าด่านนี้เนี่ยมันจะเล่นยากตรงที่ว่ามุมแบบหลบเยอะมากครับทุกคนมุมหลบเยอะจริงแต่ตอนนี้ผมได้ด่านอะไรเนี่ยได้ด่านอะไรเนี่ยยึดธงเหรอโอเคปะน่าจะเป็นโหมดที่น่าจะเข้ามาใหม่แล้วก็ให้ทุกคนปรับใช้ก่อนที่มันจะเข้าในแรงนั่นแหละครับปะลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวผมยังหาตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะด่านเนี้ยอันนี้จะเป็นธงของเราใช่ปะโอเคแล้วเราก็จะไปดึงธงของเขาแล้วก็กลับมาไว้ที่เรานั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอเฮ้ย snipe ว่ะเฮ้ย snipe ว่ะ snipe ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมปรับปุ่มว่ะทุกคนไม่เป็นไรตายช่างมันโอเคประมาณนี้แล้วกันตรงปะเนี่ยโอเคตรงอยู่ไปครับ อ้าวโหโคตรแรงเฮ้ยเดี๋ยว snipe อยู่ตรงไหนวะน่ะผมเหมือนได้ยินเสียง snipe ยิงเฮ้ย มีคนแย่งธงเราว่ะตอนนี้เพื่อนเราจะไปหรือเปล่าเป็นนี่ไง อะไรครับอะไรครับโอเคถ้าเราเก็บธงแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในของเราเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปยึดธงของเขาก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ scope ไง โอ้ไม่ได้เดี๋ยวโอ๊ย อุ้ยแรง เดี๋ยวกันนะเอ้ย โอ้ คือตอนตายเนี่ยมันจะจับเวลาเกิดด้วยนะครับเราไม่สามารถเกิดแบบรวดเร็วได้นะทุกคนเก็บปะตอนนี้ยังไม่มีใครแย่งธงได้เลยอ่ะผมว่าถ้าเข้าไปในแรงนี่แบบเดือดแน่เลยทุกคนปล่อยมันขึ้นไปแล้วกันเฮ้ย อะไรวะนะ โอเคสวยตอนนี้เหมือนว่ามันจะมีของให้เก็บอะไรด้วยนะครับทุกคน โอเคไปเก็บธงก่อนแล้วกัน มันจะแย่งธงเราอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยทีมเราเอ้ยเฮ้ยทีมเราแย่งแล้ววะเฮ้ยไม่ทันเว้ยทุกคน ทีมเราเอ้ย โอ้ยโอ้โหเป็นไงโอ้บอทน้อยนะผมบอกเลยตอนเนี้ยบอทน้อยมากเพราะว่าเขามาแบบต้องมาเล่นไงเพราะว่าต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยผมเหมือนว่าเอ้ย
Enemy in sight.
ไหนวะน่ะ เออมาดิโหยิงยากมากเลยผมยังไม่ค่อยได้จับปืนนี้ไงก็เลยงงนิดหน่อยนะครับเฮ้ยมันเห็นผมปะวะ
I'm down! Need backup!
โอ้ซ้าย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหไม่มาว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะเข้าไปเอาธงมันยังไงวะนะทุกคน โอ้ดูดิ
I'm down!
โอเคหลบไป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 ป่าเปล่าเหมือนเขาจะรู้หมดเลยนะครับว่าผมอยู่ตรงไหนจุดไหน อะไรเงี้ย
Changing mag, cover me.
ผมต้องหลบก่อนตอนเนี้ยเอาไปคืนครับเอาไป คืนนี่ไง
Enemy contact.
เอ้ยหลบไปหลบไปเอาไปไว้ที่บ้านเราครับเอาไปไว้ที่บ้านเรา เราต้อง เอาธงทีมเราคืนมาเอา เราต้องไปเอาธงทีมเราคืนมาด้วยใช่ปะเนี่ยฮะเอาอะไรครับเนี่ยผมเริ่มงงแล้วไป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 ธงทีมเราอยู่ไหนก็ไม่รู้แหละตอนเนี้ย
I'm hurt!
อะไรไม่เล่นเฮ้ยเหมือนเลือดมันจะไม่เพิ่มป่ะทุกคน โอ้ธงตกเลยอะอะไรเนี่ยโอ้ไม่มีใครเอาธงเราคืนมาได้เหรอเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยอย่าหลบดิ โหจบแล้ว เดี๋ยวนะ
Contact with enemy.
เฮ้ย มาไม่เกี่ยงอยู่แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปเอาเลยละกันนะครับทุกคนผมไม่รู้อ่ะคือตรงไหนวะเนี่ยมา
Reloading!
อะไร อะไร ไปเลยครับไปเลยครับตอนนี้คือ ผมเอาธงเขามาได้แล้ว เหมือนมันจะเห็นผมด้วย <laughs> หนีหนีหนีทุกคนหนีโดดตรงนี้ได้ปะโดดได้โดดได้ไม่เจ็บด้วยอย่านะอย่านะตอนนี้เขาเอาธงเราไปได้อันหนึ่งแล้วอะเฮ้ยมีคนลงมาอีกแล้วทุกคน อะไรจ้าอะไรจ้า เล่นคนเดียวก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้ผมเริ่มเข้าใจแล้วทุกคนตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว
Enemy contact.
ผมเห็นแล้วครับตอนนี้ นอนอะไรจ๊ะ
Cover me, reloading.
มาครับไป เอาต่อครับโอ้โหหมดเวลาโหเราแรกเสมอปะเสมอไม่ขึ้นเลยเหรอถ้าเสมอคือแต้มไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคนคือเราต้องเล่นจนแบบชนะทั้งสองรอบอะไรอย่างงี้นะครับอ๋อผมพอเข้าใจแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะได้เล่นแค่ตาเดียวนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปรีบทำแบบอัปเกรดปืนไงแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับถ้าไปเล่น GKS อะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยว
Targets in sight.
โอ้ใกล้ตายแล้วนะเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอ๋อเลือดเพิ่มอยู่ครับแต่ว่าเหมือนทำไมหลอดเลือดมันเปลี่ยนไป อันนี้มันหลอดเลือดมันเปลี่ยนไปไม่เกี่ยวกับด่านหรือเปล่า มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับการอัปเดตตอนนี้หรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเล่นเลยอะยังไม่ได้วอร์มด้วยวันเนี้ย อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวลูกซองอยู่ไหนนะเดี๋ยวทุกคนลูกซองอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วโอเคปะเก็บธงเขาคืนมาอีกโอเคไปบ้านเราเฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นธงว่ะผมเห็นธงกำลังคืบคลานมาหาผม
Contact with enemy.
อ้าวเก็บธงเราเก็บธงเราโอเคสวยเพื่อนไปเฮ้ย อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ ไปโอเคเราก็ได้ไปอันแรกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ครบเลยรอบเนี้ยแต่ตอนนี้ผมขอกันบ้านไว้ก่อนเอ้าเฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอกันบ้านก่อนโอเค เอาอันนั้นมันบ้านเขาดีกว่า กำละใครถือธงเราไป เดี๋ยวผมเจอละ อ๋อมันอยู่ข้างในอะทุกคนมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วโอ้ไม่ทันเออสวยเพื่อนเอามาเอามาเอามาถ้าสมมติว่าเพื่อนเรา เอาธงมามันแบบมันจะเอามาไม่ได้นะครับอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าเอา
Contact with enemy.
ไม่ได้ไม่ได้ บอกเลยว่าไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้ บอกเลยว่าไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้ บอกเลย ไปไปไปครับทุกคนเหมือนมีคนตามหลังผมมาไม่รู้ว่าเพื่อนหรือใครไปครับตอนนี้ผม <laughs> เอาแยกเขามาได้แล้วแยกมาได้อย่างง่ายดายว่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอะไรนะเออสวย เฮ้ยอะไรวะ
Changing mag, cover me.
อย่าห้าว ขอร้องน้องอย่าห้าวเข้าใจป่ะโอเคผมกันบ้านก่อนแล้วกันผมต้องเปิดกันบ้าน เราโอเค ไม่มีใครเข้ามาได้แต่ผมก็จะไปบ้านเขาครับรอบนี้ผมว่า win เอ้ย
Enemy in sight!
โอ้โห เน้นๆบอกเลยว่าเน้นๆโอเคเดี๋ยวผมจะโดนตัวเองเปล่าวะเนี่ย อ้อมไปเลยกัน เดี๋ยวนะ เอาไปโอเคผมไม่สนใจแล้วผมจะเอ้ย
I'm down!
โอ้โห
Need backup!
เพิ่งเปลี่ยนปืนเพื่อนเอาว่ะเอาว่ะเขาเริ่มเดือดว่ะทุกคนเฮ้ยเอาไปละเอาไปละเอาไปไหนเอาไปไหนจ๊ะเอาไปไหนจ๊ะเอาไปไหน จ๊ะ
Changing mag.
เฮ้ยมีคน โอเคสวยเพื่อนเฮ้ยมันแย่งไปแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อน ไปไหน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  จะวัดความคมกับพี่เหรอฮะมาครับมันมีคนขึ้นมา
Reloading. Targets in sight.
เฮ้ยขึ้นไปจริงด้วยแต่ผมไม่สนใจผมจะไปเอาธงบ้านเขาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วมันไม่เห็นผมไปอย่างเดียวครับตอนนี้เฮ้ยเหมือนมันเห็นแล้ว เหมือนมันเห็นแล้วทุกคนไปครับมันเห็นมันเห็นเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไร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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารโอเคปะ เฮ้ย หายแล้วทุกคน มันก็เอาไปไม่ได้มันจะไปไหนวะน่ะ
I'm down!
โอ้โห กำทุกคน
Need backup!
โอ้โห <laughs> ผมจริงๆแล้วผมน่าจะแอบไว้ในบ้านเว้ยแต่ว่าเราสื่อสารกับทีมไม่ได้ไงประเด็นอะ ผมไม่ให้มันเอาไว้โอเคเราชนะแล้วทุกคนผมว่าน่าจะได้ตาเดียวเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะนานนะครับแต่ก็มันดีทุกคนด่านนี้ถ้าว่ามันอยู่ในแรงเนี่ยต้องเปิดไมค์เล่นกันอะจริงๆมันไม่เหมือน Domination กับ Hard Point เว้ยพอมาเจอแบบนี้นี่แบบเวียนหัวแน่ๆผมบอกเลย อ้าวทุกคนชนะเลยว่ะอ๋อถ้าเสมอนี่คืออีกตาหนึ่งนี่ใครชนะก็คือชนะเลยอ๋อประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Battle Pass แล้วก็นี่แหละครับไอตัวนี้แหละที่เราจะเจอกันก็สามารถคอมเมนต์มาแล้วถ้าหากว่าใครได้แล้วเนี่ยและมีเทคนิคในการให้ผมแบบรีวิวเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับตามที่ผมบอกไปนะทุกคนการกดไลค์เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าการคอมเมนต์นะทุกคนผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเอาเป็นว่าทุกคนดูคลิปนี้จบเนี่ยมีความเห็นยังไงหรือว่าอยากทักทายกันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย